ที่สว่างจรรยาธรรมก็ได้เกียรติมาร่วมนะครับงานนี้ด้วยนะครับท่านพิสิทธิ์นะสมจิตอารีประธานนะครับ และก็ในช่วงของการมอบถ้วยมอบเหรียญรางวัลนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านด้วยนะครับเป็นผู้มอบถ้วยนะครับเหรียญรางวัล ตอนนี้เป็นการเช็คอินระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร
สวัสดีครับ โอ้หกศูนย์เก้าสวย หกศูนย์เก้าสวย
ไม่แน่ใจว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทุกคนหรือยังเอ่ยสำหรับการเช็คอินในระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ โอ้โห บางคนไม่มีรองเท้าเลยนะฮะเท้าเปล่าเลยนะ ระวังเหยียบก้างปลานะลูก เหยียบเหยียบหนามเนี่ยหนามเล็บแมว นะ โอ้ก็ทุกคนมาด้วยใจแต่ละแต่ละคนไม่ธรรมดาครับฟิตซ้อมมาดี เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับเราจะทำการปล่อยตัวระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรครับขอเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าจุดสตาร์ทด้วยนะครับขออนุญาตขอเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าจุดสตาร์ทด้วยนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของปลั๊กไฟด้วยนะครับ เอาเลยครับในตอนนี้ ได้เวลาแล้วนะครับจะทำการปล่อยตัวในระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร พร้อมหรือยังนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าเดี๋ยวก่อนนะครับต้องต้องนับให้ให้เสร็จก่อนนะครับ ฟังเสียงแตรนะครับฟังเสียงแตร เสียงแตรนะครับเสียงแตร อ้าวเสียงแตรอย่างเดียวนะครับเสียงแตรอย่างเดียว นะฮะ ห้าจุดเจ็ด เสียงแตรอย่างเดียวครับขยับหลังเส้นนะครับจะได้ทำเวลาได้นะฮะ และรุ่นนี้เยอะนะครับระวังชนกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะขอพูดหน่อยนะครับ เด็กๆที่วิ่งไม่ไม่เคยวิ่งบ่อยเท่าไหร่นะคุณจะไม่รู้ แต่คนที่อยู่ข้างหน้าจะถูกเหยียบนะครับ ถ้าคนเร็วอยู่ด้านหลังก็จะเหยียบคนนะคุณจะอยู่กับพื้นนะก็เหยียบเลย แขนเจ็บขาเจ็บนะครับ ฉะนั้นคนที่วิ่งช้าหน่อยก็อยู่ข้างๆนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว เจ็บมากด้วย คนจะมาเป็นร้อยๆทับคุณนะ อ่า คนที่เร็วอยู่ข้างหน้า คุณจะวิ่งแบบหกกิโลไม่ต้องออกเร็วหรอกเดี๋ยวจะหมดแรง
อ่านะครับไม่ต้องออกเร็วนะครับ นะฮะยังไงก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ไปกันแล้วแล้วเลยพวกสเก็ตไปไปชุดหนึ่งแล้วไง
ปล่อยตัว ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ ไป ค่อยๆ ยังนะฮะเพราะว่าถึงแล้วนะครับ ไปนะครับห้า อ้าว
ยายแกห้ากิโล
สามกิโลเช็คอิน สามกิโลเช็คอินสามกิโลทำไมเยอะจังเลย โอ้โห แตกซั่วๆเลยยังกับปลาลูกคอก ปลา รุ่นนี้น่าจะเป็นสิบกิโลนะเนี่ย เอายี่สิบกิโลดีไหมเนี่ย โอ้อ้าวสามกิโลเช็คอินครับ อ้อมไปด้านหลังนะครับอ้อมไปด้านหลังระวังเตะปลั๊กไฟนะครับระวังปลั๊กไฟนะครับ